ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของอ้วนน้อย วันที่ 18 มีนาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนาของอ้วนน้อยงวดนี้วิ่งรูด 5 กับ 0 ฟัน 50 เจาะ 51 54 53 01 04 และ 03 ชุด 3 ตัว 5 6 0 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอ้วนน้อยบารมีมหาเฮง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ